รุ่นเดิมหลบไปรุ่นใหม่มาแล้วนี่ในตะกร้าเดียวกันไปดูได้นะครับ นี่เลยสามารถถอดหน้ากากได้ เปลี่ยนเลนส์สีได้ จะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง หรือจะเป็นสีเขียวฝั่งขวาสามารถปรับได้ ปรับเป็นแสงนะครับ แสงต่ำแสงสูงว่าความสว่างมันจะแยกแบบอย่างนี้เลย ฝั่งนี้ปรับอุณหภูมิของแสงนะครับ นี่เป็นไฟสี warm หรือจะเป็นไฟสีขาว จอแสดงสถานะของแบตเตอรี่นี่สามารถปรับได้แบบนี้เห็นไหมมันแยกอย่างชัดเจน แล้วตรงนี้นะมีอีกปุ่มนึงนี่ เป็นปุ่มที่ไฟออกทางด้านหลังกดหนึ่งทีจะเป็นไฟสีขาวแบบนี้ กดอีกหนึ่งทีจะเป็นไฟหรี่ลงมา อีกหนึ่งทีจะเป็นไฟสีขาวแบบกระพริบ อีกหนึ่งทีจะเป็นไฟสีแดง อีกหนึ่งทีจะเป็นไฟสีแดงกระพริบแบบนี้ อีกหนึ่งทีจะเป็นไฟฉายออกทางด้านข้างแบบนี้ แม่เหล็กให้มาถึง สี่ จุดตัวใหญ่ๆเลย โอ้โห บอกเลยนะว่าตัวเนี้ยดูดแน่นนะครับ ดูดหนึบด้วย จะเป็นขาตั้งได้นะครับ นี่ขาตั้งแบบนี้ก็ได้ มีเกลียวน็อตตัวนี้สามารถใส่กับขาตั้งมือถือ ขาตั้งกล้องได้ เกลียวน็อตใส่ด้วยกันได้ เดี๋ยวผมเปิดสว่างสว่างให้ดู โห บอกเลยโคตรสว่างอ่ะจริงๆนี่ แล้วตัวนี้นะ เป็นเหมือนแบตสำรองช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ อ่าชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ตัวนี้นะ บอกเลยเป็นทั้งแสงสว่างนะครับ เป็นเหมือนแบตสำรองชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ พกพาได้ หน้ากากตรงนี้นี่สลับได้ พิกัดผมปักให้แล้ว รุ่นใหม่โฉมใหม่ลองไปเลือกได้ในตะกร้าเลยรุ่นได้เลยนะครับ พิกัด ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยนะครับ